ถ้าเรามองหุ้น TransMedics วันนี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุด ไม่ใช่แค่ตัวเลขรายได้ แต่คือ วิธีที่บริษัทกำลังนิยามตัวเองใหม่ทั้งระบบ ในงานประชุม JPM Healthcare Conference ล่าสุด TransMedics ไม่ได้เล่าเรื่องตัวเองในฐานะบริษัทขายอุปกรณ์แพทย์อีกต่อไป ไม่ได้บอกว่า OCS คือกล่องเก็บอวัยวะที่ดีกว่าเดิม แต่กำลังวางตำแหน่งตัวเองเป็นระบบปฏิบัติการของการปลูกถ่ายอวัยวะ และจุดนี้สำคัญกว่าที่ตลาดส่วนใหญ่เข้าใจไว้มาก ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ปัญหาหลักของการปลูกถ่ายอวัยวะ ไม่ใช่ความต้องการของผู้ป่วย แต่คืออวัยวะที่หายไปในระบบ อวัยวะจำนวนมากถูกปฏิเสธ ไม่ใช่เพราะคุณภาพไม่ดี แต่เพราะข้อจำกัดของการแช่เย็น เวลา ระยะทาง และความไม่แน่นอนทำให้แพทย์ต้องเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุด คือ ปฏิเสธไว้ก่อน TransMedics เข้ามาแก้ปัญหานี้ด้วยแนวคิดที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง คือทำให้อวัยวะยังมีชีวิตอยู่นอกร่างกาย หัวใจยังเต้น ปอดยังหายใจ ตับยังทำงาน และในอนาคต ไตยังสามารถประเมินการทำงานได้จริง นั่นทำให้การปลูกถ่ายไม่ใช่การแข่งขันกับเวลาอีกต่อไป แต่กลายเป็นกระบวนการที่ควบคุมได้ แต่สิ่งที่ทำให้ TransMedics แตกต่างจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเครื่อง คือระบบระดับประเทศที่พวกเขาสร้างขึ้นมา National OCS Program ไม่ใช่แค่การขายอุปกรณ์ แต่คือการรวมเอาแพทย์ เครื่องบิน ระบบโลจิสติกส์ ศูนย์บัญชาการ และซอฟต์แวร์ติดตามอวัยวะแบบเรียลไทม์มาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียว ผลลัพธ์คือ อัตราการใช้อวัยวะจากที่เคยอยู่แค่ประมาณ 20-60%กระโดดขึ้นไปใกล้ 90%ซึ่งเป็นระดับที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอุตสาหกรรมนี้ และยิ่งจำนวนเคสเพิ่มขึ้น ระบบก็ยิ่งฉลาดขึ้น ต้นทุนต่อเคสยิ่งลดลง นี่คือ operating leverage ที่ชัดเจนมาก หลายคนคิดว่า คูเมืองของ TransMedics อยู่ที่เทคโนโลยีหรือสิทธิบัตร แต่ในความเป็นจริง คูเมืองที่แท้จริงอยู่ที่ความซับซ้อนของระบบทั้งหมด ที่ผูกโรงพยาบาล ทีมแพทย์ โลจิสติกส์ และข้อมูลทางคลินิก เข้าด้วยกันแบบถอนตัวยาก นี่ไม่ใช่ธุรกิจที่ใครจะเข้ามาขายเครื่องแข่งได้ง่าย ๆ เพราะสิ่งที่ TransMedics ขายคือความคาดการณ์ได้ของทั้งกระบวนการ ถ้ามองไปข้างหน้า เส้นทางการเติบโตของบริษัทค่อนข้างชัดเจน ปี 2026 จะเป็นปีที่เร่งการใช้งานในตลาดหัวใจและปอด พร้อมกับงานวิจัยทางคลินิกที่จะยกระดับมาตรฐานของอุตสาหกรรม ปี 2027 จะเป็นปีของไต ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด และไม่ได้ต้องสร้าง demand ใหม่ แต่เป็นการปลดล็อกอวัยวะที่ถูกปฏิเสธอยู่แล้วในระบบ และหลังจากปี 2028 เป็นต้นไป TransMedics ไม่ได้อยากถูกมองเป็นหุ้นเติบโตธรรมดา แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของระบบการแพทย์ ในมุมการเงิน ปี 2026 มีโอกาสเห็นการเติบโตของรายได้ในระดับกลางถึงสูงกว่า 20%ขณะที่กำไรจากการดำเนินงาน มีแนวโน้มเติบโตเร็วกว่ารายได้ เพราะช่วงการลงทุนหนักในสหรัฐกำลังผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว ถ้าบริษัททำได้ตามแผน โดยไม่ต้องมีเซอร์ไพรส์เชิงบวกใด ๆ ตลาดก็มีเหตุผลมากพอที่จะประเมินมูลค่าหุ้นตัวนี้ใหม่ สรุปให้ชัด TransMedics ไม่ได้อยู่ในช่วงพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีใช้ได้หรือไม่ แต่กำลังอยู่ในช่วงพิสูจน์ว่าระบบนี้จะใหญ่ได้แค่ไหน และนี่คือเหตุผลที่ทำให้หุ้น TMDX ไม่ควรถูกมองแค่ในมุมของอุปกรณ์แพทย์ แต่ควรถูกมองในฐานะแพลตฟอร์มโครงสร้างพื้นฐานของการปลูกถ่ายอวัยวะในอนาคต